รักดีๆกับตัวเองให้ได้นะครับ ขอให้คุณโชคดีครับ และในหนุ่ม3คนนี้ คุณการจะเลือกใครไปดินเนอร์เชิญเลยครับ
เนี่ยเหมาะมาก
คอปเปอร์แน่ใจนะ คอปเปอร์
ใช้เวลาเลยลูก
เอามา ไม่ต้องรีบ
สู้เขาสู้เขา
ถ้าคนไหนโสด
ซีวิต้า Active 70x Collagen Plus คอลลาเจนไดเปปไทด์มากขึ้น 70 เท่า ใส ใหม่ซีวิต้า Active 70x Collagen Plus
สกอตดีปีใหม่ พิเศษ ลดสูงสุด 25%ถึง 15 มกราคม 2565
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่ Vaseline UV Extra Brightening พร้อมกลูตาโกล 99%ของผู้ใช้รู้สึกผิวดูกระจ่างใสขึ้น สนุกเต็มที่ผิวดูกระจ่างใสขึ้น 1 ระดับใน 7 วัน
สำหรับผมเปลี่ยนมาใช้ซอฟ Original ช่วยลดกลิ่นปากใต้แมสที่เป็นๆหายๆได้จริง ไม่แถครับ
ได้เงินก้อนจากเราถ้าเจอเรื่องฉุกเฉินยังมี Car for Cash พร้อมใช้แบบกี่ครั้งก็ได้ไลน์มาค่างวดเท่าเดิม ให้คุณยิ้มกับชีวิตชาติต่อไป
ด้วย Car for Cash พร้อมใช้
เวลาเปลี่ยน แต่เราไม่เคยเปลี่ยน คุณภาพที่ไม่เคยเปลี่ยนสามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
ขอบคุณนะคะ
ถึงทุกคนที่ซักผ้า วันนี้ Breeze กล้าเปลี่ยนทุกสูตรด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ มากกว่าช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับ แต่ได้ดูแลโลกที่ลูกจะเติบโต Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่า พร้อมเอนไซม์ที่เป็นมิตรต่อโลก
ยาย่าบอกรักตัวเองทุกวันด้วยมิเนเร่ น้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่งลึกใต้ผืนโลก มีแร่ธาตุจากธรรมชาติ ยาย่าดื่มมิเนเร่ ดื่มสิ่งดีๆ จากธรรมชาติได้ทุกวัน
น้องมิน
พี่สอน
นี่ทั้งสวยและทั้งหอมขนาดนี้นี่ต้องมีนัดสำคัญแน่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเรานี่นะคะ ก็ต้องคู่กับกลิ่นหอม อย่างมิ้นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลา มีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเอง มิ้นแนะนำค่ะน้ำหอม Eau de Parfum ของวิเวียนกลิ่นน่ะติดทนนานจริง ๆ ค่ะพี่สอนไม่ใช่เฉพาะมิ้นใช้นะคะ น้องแพนเค้กเขมนิจก็ใช้ น้องบอกว่าชอบทุกกลิ่นเลยเขามี 8 กลิ่น 8 สไตล์ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันเลยค่ะ
งั้นของพี่เนี่ยควรจะเป็นกลิ่นไหนดีคะมิน
สีม่วงเลยค่ะพี่สอนค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแอบเซ็กซี่เซ็กซี่ลองดมค่ะชอบไหมคะ
หอมมาก
หอมมากค่ะ วันนี้เนี่ยลุคแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยมิ้นก็ใช้สีชมพูค่ะ แต่ถ้าวันไหนนะคะ เราอยากจะเป็นสาวเรียบร้อยนะคะ มิ้นก็จะใช้สีส้มค่ะ แต่ถ้าวันไหนมีนัดเดทสำคัญกับคนสำคัญหรือแฟนเรา เราก็จะใช้สีฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีอีก 4 กลิ่นเป็นคอลเลกชันพิเศษ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ เขาเป็นน้ำหอมที่มีหัวน้ำหอมของ Eau de Parfum จริง ๆ คือกลิ่นเนี่ยจะหอมติดคนมากๆเลย เพราะเขามี oil น้ำหอมเข้มข้น 10-20%เลย อยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆเลยค่ะ ซื้อ 4 ปกติ 1,160 บาท เหลือเพียง 999 บาท แถมเพิ่มให้อีก 4 ได้ไปเลย 8 กลิ่น แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์ 021131177 ภายใน 5 นาทีนี้ มินให้ของแถมอีก 4 กลิ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ซื้อ 4 แถม 8 ทั้งหมดได้ไปเลย 12 ขวด จากราคาปกติ 3,480 บาท วันนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ ที่เบอร์ 021131177 021131177 หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่ @วิเวียน1ค่ะ @วิเวียน1ภายใน 5 นาทีนี้ ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ หรือจนกว่าของจะหมดค่ะ
ร้อนแค่ไหนก็หยุดผมไม่ได้ ไม่ว่าจะรังแค ความมันหรือแบคทีเรีย ผู้ชายอย่างเราใช้ Clear Men สูตรที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย ด้วย Tree Zero Tech หมดกังวลเรื่องรังแค ความมันและแบคทีเรีย มั่นใจไปกับ Clear Men
ความสมบูรณ์แบบคือพลังที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ คัมรี่ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
มือคือแหล่งสะสมเชื้อโรคและไวรัส ต้องโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิใหม่หัวปั๊ม anti-bacteria ช่วยป้องกันเชื้อโรคจากการสัมผัส ฟองโฟมนุ่ม ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.99%
กินกับอะไรดีอ่ะ นี่ลองกับตะวันสูตรใหม่ดูสิ รสชาติเข้มข้นขึ้น กินกับอะไรก็อร่อยแซ่บอีหลี เข้มข้นโดนใจ
ตะวัน 20 บาทซองใหญ่ กินกับอะไรก็อร่อย
แลคตาซอยพร้อม 350 สูตร original หอมมัน อร่อย เข้มข้น พร้อมประโยชน์ มีโอเมก้า 369 และกรดอะมิโน 9 ชนิด ดื่มแลคตาซอยพร้อม 350 อร่อย เต็มขวด
ครั้งแรกของ Essence พลังซักเข้มข้น พร้อมปรับผ้านุ่มในถุงเดียว ใหม่ Essence Expert Care พลังซักสะอาด พลังนุ่ม หอม ช่วยลดกลิ่นอับ สะอาด หอมหอมและนุ่ม ถุงเดียวจบต้อง BSC Essence
โชคดีนะ
วิมานทรายวันพุธและวันพฤหัสบดี เมื่อความใกล้ชิดหวนให้ความรักกลับมาอีกครั้ง
สำหรับผมเรื่องทุกอย่างผมจำได้ไม่เคยลืม
แต่กลับมีอุปสรรคชิ้นใหญ่มากขวางกั้น
พี่พานินเป็นของฉัน เลิกยุ่งกับเขาซะ
อย่าดึงฉันไปอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของบ้านคุณเลย
มันอาจจะฟังดูเห็นแก่ตัวนะ แต่ผมอยากให้คุณรอผม
ฉันแค่รู้สึกดีที่ได้นึกถึงมัน
วิมานทรายวันพุธและวันพฤหัสบดี 2 ทุ่ม 20
ผู้หญิง แข็งแกร่ง แต่ก็เย้ายวนใจ ชวนสัมผัสแต่ก็รักษาระยะ เผยผิวให้ดูกระจ่างใส ผู้หญิง 24 ชั่วโมงเภสัช Body Whitening Lotion
สนับสนุนโดยโยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่คัดสรรมาดีมีแต่ความอร่อยไอวี่ DSC Cosmetology ใส่แมสใช้แป้ง DSC ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เภสัช Body Whitening Lotion ผู้หญิง 24 ชั่วโมง และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วล่ะ